ทุกคนนี่คืองานแต่งงานของวันนี้
หมายความว่าไง ตระกูลขุนนางอย่าง11เชียนจะแต่งงานกับลูกสาวนอกกฎหมายอย่างเธอได้ยังไง ดูสิ พี่สาวหวานโท เธอถูกทอดทิ้ง
งานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ คุณแม้แต่สามีของคุณเอง เก็บไว้ไม่ได้ Shen are you คุณสูญเสียใบหน้าของตระกูล เช่น
เช่นเวกลีคุณเป็นลูกสาวคนโตเหมือนกับแม่ของเธอ สิ่งที่ไม่สามารถอยู่บนโต๊ะได้
ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยา
นอกใจสามี พ่อแม่และน้องสาวที่ไร้ความปราณี เห็นได้ชัดว่าเป็นเจ้าบ่าวที่หนีการแต่งงาน การทรยศหักหลัง แต่คุณไม่ตำหนิเจ้าบ่าว แทนที่จะตำหนิชนะอยู่ มันคืออะไร
ชูแนนฟง คุณเป็นแค่บอดี้การ์ดจากตระกูลเชนของเรา ทำไมโทษเรา ลงไปสิ
ก็คือ คนอย่างคุณ ไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดที่นี่
พี่สาว คุณไม่ได้มีขากับเขาใช่ไหม เขาปกป้องคุณแบบนี้ คุณมีวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีในการเลือกคน
คุณกำลังพูดถึงอะไร
ในสายตาของฉัน คุณไม่คู่ควร นางสาว คุณสมควรที่จะมีคนรักที่ดีกว่า ไปกับฉันเถอะ
ฉันประกาศว่าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ ฉันยกเลิกการแต่งงานกับกู11เชียน แน่นเฟงไปกันเถอะ มา ดื่มต่อไป
โอเค คุณไม่สามารถดื่มมันได้อีกต่อไป พักผ่อนให้ดี
ฉัน